สวัสดีครับ 168VP นะท่านผู้ชม ก็อยู่กับนาค่ายคูเบ็ด168นะครับ ตามไลน์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยท่านผู้ชม เปิดที่ 3K ครับ กับช็อตนี้ ก็ไม้แรกไปที่ต่อขาแดงเป็นมังกรเลยแล้วกันอะ500นะครับท่านผู้ชม มาดูว่าจะแจ่มๆหรือเปล่า มี6กับ2เขาบอดครับ เอาเขาเปิดกล่องเข้าไป โอ้โห8หลัง มาได้ใครครับนั่นน่ะ โดนเลยดิ เปิดแรก มังกรตัดเฉยครับ <laughs> 1K ซ้ำไปท่านผู้ชม ทบไปเลยครับท่านผู้ชม จังหวะนี้ต้องมาแล้วล่ะ ท่านผู้ชมจังหวะนี้ต้องมาแล้วล่ะ มีกงกับ1ครับ เขาบอด เขา3กงได้ไหม อุ้ย6ด้วย นี่ไง8หลังครับท่านผู้ชม สวยจัด ลุยต่อเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมลุยต่อเลยแล้วกัน ก็น่าจะเป็นที่แดงอีกทีครับซ้ำไปนะ 1,300เลยแล้วกันมา มาไหมครับกับ 1,300 เปิด6กับ4คู่6คู่4ไป คู่4ลูก รอดปะเนี่ยเรา ไม่รอดครับ น่าจะเป็นปิงปองนะท่านผู้ชม ขอเทเลยแล้วกันไม้นี้ ได้ไม้นี้ไม้หน้าผมเทอีกอะเอาดิมา ลุยครับท่านผู้ชม ปิงปองนี่แหละ ลุย ช็อตนี้ต้องมาแล้ว 6ครับ เขาบอดนะ 5เขากงกงเข้าไป เออ สวย ได้เทของสมจริงแล้วล่ะท่านผู้ชมทีนี้ น้ำเงินอีกที 9กับกงด้วยนะ เขา1เข้าไปได้ปะ เขา6ครับ หลังรอดเถอะ โอ้โห ได้แค่3ว่ะท่านผู้ชม แยกย้ายเลยดีแบบนี้ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ